Mojo Esan เล่าขานด้วยมือถือ
ชาวบ้านเขาว่าลุงเนี่ยเป็นคนบ้าไปทำผิดกรรมอะไรเรื่องป่าของที่เองทำไมไปทำ
พื้นที่ของสุรินทร์เราเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องป่าเนี่ยเป็นพื้นที่น้อยเนาะ เพราะว่า เราเป็นพื้นที่ในการเกษตรทั้งหมด
ต้นไม้หลากหลายชนิด ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์กำลังเติบโตและผลิบานบนพื้นที่ป่าปรีทมแห่งนี้ เช่นเดียวกันกับผู้คนที่นี่ที่ได้รับกำลังใจความอบอุ่น และความสุขอันเกิดจากการปกป้องดูแลป่าร่วมกันสู่ผืนป่าที่จะกลายเป็นลมหายใจให้กับคนสุรินทร์ ป่าชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชนแห่งนี้ ตั้งอยู่ที่บ้านแสลงพันธ์ตำบลสำโรง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ อุดมไปด้วยพันไม้หลากหลายชนิด ทำให้ชุมชนและคนรอบข้างได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน จะเป็นยังไงและมีความน่าสนใจแค่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปติดตามกันเลยค่ะ ป่าปรีทมเป็นป่าชุมชนที่มีเนื้อที่ประมาณ 128 ไร่ โดยการร่วมกันอนุรักษ์ดูแลและปกป้องป่าของกลุ่มคนในพื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกันจากรุ่นสู่รุ่น
แล้วก็ วัดเอาหลายอย่างคือราก ก็ใช้ได้เปลือกก็ใช้ได้อะไรใช้ได้ทุกอย่างเลยครับเพราะว่าเป็นไม้
รู้จักป่าผืนนี้หรืออยู่กับป่าผืนนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ตั้งแต่เกิดเลยครับ ตั้งแต่เกิดมาที่นี่คือเกิดมาก็เห็นป่าเลยป่านี้แต่ก่อนมันเป็นป่าทำเลคือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงวัวเลี้ยงควายใช่ไหมช่วงหลังก็มาเปลี่ยนมาเป็นป่าสงวน มาเป็นป่าสงวนก็หรือ ป่าหัวไร่ปลายนา ขึ้นกับอปป.แล้วอปป.ก็เขาจะให้ถางป่าตัวนี้แต่ก่อนนั้นลุงก็เป็นหัวหน้าคุมงานอยู่ เลยขอเอาไว้ว่าป่านี้ขอให้ชุมชนคืนเถอะเพราะว่าถ้า มาทำป่าตรงนี้แล้วชาวบ้านก็เดือดร้อนเพราะไม่มีป่าที่จะไปหาฟืนหาไฟหรือว่าเก็บข้าวเก็บอะไรในป่านี้ เลยขอป่านี้ได้ก็ตั้งแต่ปี 2521 นั่นแหละ
อยากให้เล่าความเป็นมาของป่าปรีทมที่นี่ค่ะ
ปรีทมเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าชุมชนของบ้านแสลงพันธุ์ตำบลสำโรงอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์เนาะมีพื้นที่128ไร่ แล้วก็ เดิมนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ทาง องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จะเอาไปปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับใน พื้นที่สวนป่าอปบ้านแสลงพันธุ์นะทั้งหมด 1,200 ไร่นะครับแต่ว่าชาวบ้านขอพื้นที่ตรงนี้ไว้เพื่อที่จะทำเป็นป่าชุมชน แต่ว่าสภาพป่ามันก็เป็นป่าเสื่อมโทรมที่เขาเอาไปใช้ในการเผาถ่าน ป่าก็ ต้นไม้ใหญ่ๆนี้ก็จะลดลงนะครับแล้วก็พอ <coughs> ปี 2536 เด็กรักป่ามาอยู่ตรงนี้ก็อยากทำโครงการป่าชุมชนก็เลยร่วมกับชาวบ้านเนี่ย ทำคณะกรรมการอนุรักษ์ป่าพิงทมแล้วก็มีกติกาเขาเรียกประชาคมหมู่บ้านว่าใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นไม่บุกรุกเพิ่ม ป่านี้ก็เลยมีชุมชนอยู่รอบแล้วก็มี ถนนล้อมรอบป่าเป็นพื้นที่กันชนไมาให้คนเข้าไป
ทำไมถึงอยากอนุรักษ์พื้นที่ป่าแห่งนี้คะ
เดิมนี่ในประเทศไทยเรานี่พื้นที่ป่านี่มันเยอะมากนะ 80% ในปัจจุบันนี้ป่า ในประเทศไทยมันเหลือแค่ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง เราควรที่จะมามีพื้นที่ประมาณ 40% ของประเทศนะครับ การที่มีป่าชุมชนเนี่ย มันทำให้ ชุมชนมีความยั่งยืนทั้งเรื่องของ ความมั่นคงทางอาหารความมั่นคงทางเศรษฐกิจด้วยบางคนก็ไปหาของในป่ามาขายนะแต่ที่ หลักๆก็คือว่ามันมี ความหลากหลายป่านี่มันเป็นปอดของคนนะครับมีความหลากหลายนี่หมายความว่ามีความหลากหลายทางชีวภาพถ้าเรารักษาป่าชุมชนไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอะไรยังไงนี่มันหมายว่าประเทศไทยเราได้ พื้นที่ป่าเพิ่มขึ้นจากที่เราน้อยอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเพิ่มขึ้นนะครับ พอมีป่าชุมชนเยอะๆมันเหมือนกับว่าประเทศไทยเรามีจิ๊กซอว์ป่านี่ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะสัดส่วนของป่ามันก็จะเข้าไปอยู่ใน ความเหมาะสมในการที่จะมีธรรมชาติมากกว่า 26% นะครับก็จะเป็น 40-50%
จากป่าเสื่อมโทรมสู่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ กลายเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่สำคัญของชุมชน
18 19ต้น
ด้วยแนวคิด
ช่วงนั้นผมเปลี่ยน
จิ๊กซอว์ป่าชุมชน เพิ่มพื้นที่ป่า เพิ่มมูลค่า เพื่อความยั่งยืน
ใช่ครับใช่ครับ หลังจากที่ทำตัวนี้ปุ๊บนก
สัดส่วนของในเรื่องของป่าเนี่ยก็เป็นเรื่องจำเป็นนะครับเราก็ต้องหาความเหมาะสมในการจัดการเพราะว่ามนุษย์เกิดมาเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นคนจัดการความเหมาะสม
19 จุด
ระหว่าง ธรรมชาติกับ คน
ปัจจุบันป่าปรีทมได้รับการพัฒนาจากบุคคลในท้องถิ่น และหน่วยงานภายนอก เป็นศูนย์เรียนรู้การอนุรักษ์ป่า เรียนรู้พันธุ์ไม้ต่างๆ ในท้องถิ่น นอกจากนี้ยังเป็นพื้นที่การค้าขายของป่าและผลิตภัณฑ์จากคนในชุมชน ก่อให้เกิดการสร้างรายได้ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณของตลาดปรีทมนะคะ ซึ่งจะมีคนในชุมชนมาขายของกันเต็มเลยนะคะ
ชาวบ้านเขาว่าลุงเนี่ยเป็นคนบ้าไปทำกิจกรรมอะไรเรื่องป่าของที่เองทำไมไปทำถ้าไม่มีลุงคนหนึ่งที่ขอป่านี้หรือทำกิจกรรมในป่านี้ก็ป่านี้น่าจะโดนทำลายลุงก็เป็นคน คนหนึ่งแหละที่ต่อต้านเรื่องการทำลายป่าตัวนี้ เลยถึงได้อยู่ทุกวันนี้ ดีใจมากเลย
จะเห็นได้ว่าป่าผืนนี้มีความสำคัญกับชุมชนเป็นอย่างมาก ด้วยความเป็นมาและการมีส่วนร่วมในการปกป้องและดูแลป่าผืนนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ส่งต่อความสุขจากรุ่นสู่รุ่น จากชุมชนโดยชุมชนเพื่อชุมชน